ยินดีต้อนรับสู่ My Show
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Slumber Guy นั่นเองเย้วันนี้เราจะมาเล่นเกมวันนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะ จะบอกว่าอัดหลาย take มากเลยนะแต่ละ take นี่คืออภินิหารล้านแปดมาก ตัวนี้นะฮะเกมนี้จะสุ่มด่านให้เรานะ หมุนด่านเร็วๆหน่อยสิวะ เอ้ย เร็วแล้ว หมุนนานจังวะ โอ้ยหยุดหยุดได้แล้ว หมุนนานนะหมุนได้แล้ว เอา เอา อะไรอ่ะ เกมมันเอ๋อเหรอ ไม่ได้สักทีฮะ โอ้อ๋อ ด่านสไลด์น้ำแข็ง ไปฮะ โอ้ยทำไมตรงที่ฉันเลือกคนมันต้องเยอะตลอดเลยวะ โอ้ my god my god อ้าวโอ้โห แต่ละลูก แต่ละลูก แต่ละอัน แต่ละลูกอันแต่ละอัน โอ้โห my god โอ้เฮ้ย มาแล้วฮะทุกคน มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ จะตกไหมฮะ จะตกไหมโอ้ โอ้ my god นี่มันจะลื่นอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้โหโอ้โหแล้วดูอะไรนะแสงอะไรตรงนั้นอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหกระโดดแบบชิคโอ้โหโอ้ทุกคนทุกคนทุกคน เมื่อกี้อะไรวะเนี่ยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ผ่านฮะ เย้ ผ่านนะทุกคน คุณเพนกวินฮะ เจ้าแห่งน้ำแข็ง อุ้ย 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 คุณระวังฮะ คุณเพนกวินฮะ คนที่ 11ได้แก่คุณเพนกวินฮะ คุณหุ่นยนต์ตามด้วยคุณเกอิชาฮะทำไมคุณเกอิชายืนนิ่งจังเลย ตอนนี้นะ คุณเกอิชา คุณกำลังจะพลาดแล้วฮะ ไม่ฮะ คุณเกอิชา ท่านตกไปแล้วฮะ มา คุณไม่ได้ผ่านเข้ารอบฮะ หมดสิทธิ์การผ่านเข้ารอบทันที ว้าว เราได้เข้ารอบสองนะฮะ เหลือ 16 คน โอ้โห ดูสินั่นที่เราเห็นควันควันนั่นก็คือเขาใช่ไหม รอบถัดไปจะได้แก่อะไร ห้ามตก โอ้โห ลำบากลำบนกูเลย เออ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  อย่า อย่า อย่าครับอย่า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 ครับอย่าครับอย่าอย่าอย่า อย่า อย่า อย่าตก เราต้องห้ามตก เราผ่านเข้ารอบ โอ้คุณเทวดาคุณหมอกแล้วก็คนอื่นๆต่างๆ นานาฮะ ไปแล้ว รอบสุดท้ายฮะ รอบชิงชนะเลิศ ได้ด่านอะไร โอ้โหตาย
Oh my god!
ผ่านเข้ารอบฮะ เหลือแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะฮะ ที่จะต้องผ่านเข้ารอบอีกเราไปหลังๆเลยอะอึบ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 เราต้องความฮะ เราต้องมีความ คุณเพนกวิน คุณอย่าคิด คุณอย่าคิดว่า คุณนั้นจะอ้ากูเดินล้อขอบก็ได้วะ กูเดินล้อขอบมันอู้มีคนไปเร็วมากเลยอะขอให้คุณโชคดีฮะ ขอให้คุณโชคดี โอ้แพ้ ชิวแพ้ฮะ ไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยเราก็มารอบนี้ได้ฮะ เดี๋ยวชิวจะเล่นให้ดูอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะคะทุกคน อยู่ในรอบแก้ตัวรอบที่8ทุกคนจะเห็นว่า เอ๊ะทำไมชิวถึงบอกว่ารอบแก้ตัวรอบที่8อะก่อนหน้านั้นฮะ แก้ตัวนะฮะ แก้ตัว แก้ตัว แก้ตัวไปเรื่อยๆ จนถึงรอบที่8ฮะตอนทุกคนต้องชิวทุ่มเทกับคลิปนี้มากๆเลยฮะ ไปกันฮะ เราจะมาเล่นด่านอีเวนต์กันด่านอีเวนต์นี้มีชื่อว่าอีเวนต์ร้อนมากฮะ ไปเล่นกันเลย เราเปลี่ยนตัวเป็นคุณอัศวินสุดหล่อเท่ซิกแพคเวอร์ของเราฮะ ซึ่งอีเวนต์เนี่ยมันจะทำการเลือกด่านให้เรานะคะ มันจะไม่สุ่มด่านให้เรานั่นเอง ด่าน Super Lava Slide ฮะ ด่านแห่งความน่าเกลียดน่ากลัวฮะ เพราะว่ามันทำมันลื่นลื่นกว่าน้ำแข็งอีก โอ้ oh my god เฮ้ยจ้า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 ชัวชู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 ทุกคนเราต้องไปอย่างสงบผ่านแบบชิลชิลไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวลาวามันขึ้นเดี๋ยวลาวามันขึ้นนะเราเข้าคุณชิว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 เออชิวชิวรอบมากฮะรอบมากเลย เมื่อกี้รอบมากฮึบขึ้นอย่างนี้สไลด์ไม่ได้ คืออ้าว oh my god oh my god เลื่อนเลื่อนอ้าขึ้นไปฮึบฮึบฮึบแล้วก็โดดไปตรงนี้ฮะตอนนี้เรามาถึงด่านบันไดมรณะเราต้องขึ้นขั้นบันได ขึ้นเออ ปึ๊บหนึ่งสองสามเข้าที่หนึ่ง เย้โอ้คุณเขาเห็นแบบชุดของแบบเป็นพวกคุณแบบคล้ายๆแบบคุณนายปะ คุณชาวล็อกคุณนาย แล้วก็คุณเศรษฐีฮะ เอ้ยเขาเหมือนเป็นนักธุรกิจมากกว่าน่ะดูสิ คุณนาย คุณนาย เอาโครกไว้บนหัวทำไมเนี่ย ไม่รู้อ่ะฉันไม่ได้มูลลี่นะแต่มันเหมือนโคกอ่ะ ไม่รู้ว่าเกมมันสร้างมายังไงอะมันเหมือนครกมากเลยอะ โอ้ โอ้ my god โอ้โห เออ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  โอเคฮะทุกคนชิวหลุด เมื่อกี้ชิวหลุดแต่ชิวกลับมาได้ฮะ คุณนักธุรกิจผ่านเข้ารอบไปเลย เย้ คุณชาวร็อกฮะ เรียบร้อยฮะ คุณได้สามารถไปต่อ ว้าว ต่อไปจะเป็นด่านห้ามตกฮะ ลาวาแลนด์ เมืองลาวาฮะ โอ้โห ฉลาม ฉลามชอบงับคุณ อะไรเนี่ย คุณ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว คุณนักธุรกิจ เอารอดเฉย รอดเฉยเลย ต่อไปรอบท้าชิงรอบสุดท้ายนั่นก็คือห้ามตกเวทีเพลงอันนี้ฮะ เราต้องได้ที่หนึ่งให้ได้ คือวงกลมวงกลมคุณนาย คุณนาย คุณนายระวังฮะ ต่อไปอะคือสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมของฉันเลย โอเคฮะ สี่เหลี่ยมคุณนายระวังฮะ รอดตัว อะไรอะวงกลมวงกลมโอเคมันอยู่ตรงที่ของวงกลมฮะ สี่เหลี่ยมเหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปเลย วงกลมวงกลมไม่มี สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไม่มี สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วฮะ วงกลมเอ้าวงกลมวงกลมไป สายฟ้าสายฟ้า คุณนายอ่ะคุณนายฮะคุณนายต้องจดจ่อกับหน้าจอฮะสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเอ้ยสี่เหลี่ยมสิ สามเหลี่ยมมาจริง <laughs> โอเคฮะ วงกลมวงกลม สายฟ้าสายฟ้า สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม โอเค เอาคุณนาย ผ่านนะ เย้ ได้ที่หนึ่งไปเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ชิวด้วยนะบ๊ายบายฮะจุ๊บจุ๊บขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิป